อย่างเช่นที่ดอยพระบาทอยู่ที่จังหวัดลำปางครับ ที่ชาวบ้านเขาต้องทนอยู่กับฝุ่นควันมาอย่างยาวนาน แต่ก็ใช่ว่าจะนิ่งเฉยนะครับ เพราะว่าวันนี้พวกเขาลุกขึ้นมาร่วมกับภาครัฐ เพื่อที่จะวางมาตรการป้องกันคนที่ลักลอบเผาป่า แล้วก็หาแนวทางในการป้องกันไฟป่า เพื่อไม่ให้ลุกลาม คุณเกษมแซ่กือพาไปดูภารกิจที่เขาทำกันนะครับ เป็นการทำแนวกันไฟป่าของชาวบ้านที่นั่นครับ
ชาวบ้านแม่ทะหมู่ที่หนึ่งตำบลแม่ทะอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งทำแนวกันไฟบริเวณดอยพระบาท ซึ่งอยู่ติดกับหมู่บ้าน เพื่อป้องกันไฟป่าลุกลามขึ้นดอยพระบาท เพราะจะยากต่อการเข้าไปดับของเจ้าหน้าที่
ถ้าเกิดไฟไหม้ตรงนี้ผลกระทบมันก็จะกระจายไปทั่วนะครับอย่างเราอยู่บ้านแม่ทะเป็นเขตพื้นที่ติดต่อดอยพระบาท ประชาชนชาวบ้านก็จะได้ผลกระทบนะครับเรื่องของโรคภัยต่างๆนะครับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของ โรคระบบทางเดินหายใจนะครับเยาวชนเด็กน้อยโรคตาแดงโรคอะไรเราก็จะร่วมมือกับจิตอาสานะครับมาร่วมกันทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควันครับ
การทำแนวกันไฟครั้งนี้ มีนักเรียนซึ่งเป็นเยาวชนในพื้นที่เข้าร่วมทำแนวกันไฟด้วย ทั้งนี้เพื่อปลูกฝังเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อม และเห็นความสำคัญของการเผาป่า ซึ่งส่งผลกระทบหลายอย่างตามมา ส่วนหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ปีนี้ได้วางมาตรการป้องกันแก้ปัญหา ทั้งการสร้างความเข้าใจให้กับชาวบ้าน รวมถึงการจัดกำลังเข้าไปดูแลพื้นที่ป่า เพราะสาเหตุหลักๆในการเกิดไฟป่า มาจากการลักลอบเผาของคนทั้งสิ้น
ในเขตของแม่ทะครับก็จะมีการตั้งด่านของชุมชนนะครับหมู่บ้านก่อนที่คัดกรองคัดกรองคนนะครับที่เข้ามาในหมู่บ้านในพื้นที่ป่าดอยพระบาทเนี่ยครับก็จะมีอยู่สองด่านนะครับจะคัดกรองว่า จะเข้ามาต้องลงทะเบียนมาทำอะไรยังไงนะครับถ้าเข้ามาแล้วจะมาดำเนินการหาของป่าอะไรเงี้ยก็ต้องมีการลงทะเบียนชื่อไว้นะครับแต่ก็ช่วงนี้จะเป็นของงดขอความร่วมมือนะครับที่จะเข้ามาดำเนินการในลักษณะดังกล่าวนะครับก็จะมีการตั้งด่านตลอดนะครับของผู้ใหญ่ของสองหมู่บ้าน
แผนตอนนี้เนี่ยเราก็เน้นให้ทางชุมชนแต่ละชุมชน ได้มีกิจกรรม ป้องกันของชุมชนตัวเองเป็นเบื้องต้นก่อนนะคะทุกชุมชนเนี่ยจะต้องมีจุดสกัดคัดกรองคนเข้าป่านะคะมีการทำแนวกันไฟของหมู่บ้านนะคะแล้วก็ คอยเฝ้าระวังสังเกต ถ้าเกิดมันมีเหตุไฟไหม้ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะนี่ก็คือแผนเบื้องต้นนะคะและเราก็ได้ลงไปประชาสัมพันธ์นะคะสร้างความเข้าใจกับพี่น้องว่า ถ้าเกิดเผาแล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรบ้าง
ถ้าหากว่าค่า threshold ข้างในเนี่ยมันมันเกินหนึ่ง threshold ที่ต่างกันมา
ข้อมูลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
นะครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา จังหวัดลำปาง เกิดไฟป่าจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้ง ทำให้มีพื้นที่ป่าเสียหายจำนวน เก้าพันเก้าร้อยสามสิบสอง ไร่ ส่งผลทำให้ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานถึง เจ็ดสิบเอ็ด วัน ปีนี้จังหวัดลำปางและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงวางมาตรการทั้งการรณรงค์สร้างความเข้าใจให้กับชาวบ้าน เรื่องผลกระทบ การทำแนวกันไฟ รวมถึงจัดกำลังคุมเข้มในพื้นที่เสี่ยง เพื่อป้องกันการลักลอบเผา เพื่อล่าสัตว์และหาของป่า โดยหวังลดจำนวนการเกิดไฟป่าปีนี้ให้มากที่สุด เกษมแซ่กือ ThaiPBS รายงาน